ครับสวัสดีครับ เช้าวันอังคารนะครับ ที่ 9 กุมภาครับ อากาศจะดีครับ หลังจากฝนตกตอนนี้ก็ยังรินนะครับ ทักทายเพื่อนๆครับกับโซน ผักหวานป่านะครับโซนนี้เราปลูกด้วย เมล็ดนะครับ อายุ 6 ปีกว่าครับ วันนี้มาเก็บข้อมูลนะผักหวานป่า ปีนี้เนี่ยผักหวานป่าของเรานะครับ ออกฝดเยอะเลยนะครับ หลายต้นนะครับน่าจะประมาณสัก20 กว่าต้นครับ ต้นนี้ก็ ออกฝดนะฮะ แต่น้อยนะครับ แล้วก็ ต้นนี้ครับก็ เยอะขึ้นมานะครับ นี่ครับก็ ต้นไหนออกฝดเราจะมัดเชือกสีแดงไว้นะฮะเชือกฟางสีแดงไว้นะครับ ก็ ฝดผักหวานป่านะครับ เราก็ ทำยอดนะครับ แล้วก็ขายยอดด้วยนะครับลิใบ นะฮะทำยอด ส่วนนี้ก็ปลูกด้วยเมล็ดครับแซมกับ น้อยหนาไม้พยุงนะครับ ข้างๆกับโซนไผ่เลี้ยงสีทองทวายนะครับ ต้นนี้ก็ต้นใหญ่นะครับ ต้นนี้ก็ ออกฝดเหมือนกันครับ แต่ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะนะครับ ก็ได้เก็บนะฮะ ยอดทุกวันนะครับผักหวานป่า ก็จะเป็น ไม้มรดกอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ ปลูกครั้งเดียวนะครับ ก็สามารถ เก็บได้ ตลอดนะครับ ต้นนี้ก็ ออกฝดนะครับ นี่ครับฝด เล็กๆนะฮะ ก็จะมีต้นเล็กบ้าง ต้นใหญ่บ้างนะครับ นี่ครับ ยอดผักหวานป่าเช้านี้ครับ หลังจากที่ เจอฝนครับ ใบเขียวเหลืองสีทองเลยครับ นี่ครับ จะมีต้นเล็กบ้างใหญ่บ้างสูงบ้างนะฮะ นี่ยอดผักหวานป่าพาชมครับ ส่วนต้นนี้ก็ ไม่ออกฝนนะครับต้นนี้ไม่ออกฝนนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ อยากจะเยี่ยมชมผักหวานป่านะครับ การปลูกแปลงปลูกครับ ก็เข้ามาที่ อันนี้ต้นพยุงนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโซนไผ่เลี้ยงสีทองทวายนะจะทำคลิปไป นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่ ปีที่แล้วนี่ออกดกมากนะครับ ที่ผมถ่ายคลิปไป YouTube นะครับ ตอนนี้ก็ เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็จะออกฝดนะฮะ แล้วก็ เดือนมีนานะครับ ก็จะเป็นเมล็ดแล้วนะครับ ยอดเยอะครับเราลิใบทำยอดด้วยนะครับแล้วก็ ฤดูกาลนี้ก็จะเป็นฤดูกาลของ ออกฝดแล้วก็เมล็ดนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูต้นนี้นะฮะ ต้นนี้ไม่มีฝดนะครับ แต่ต้นนี้ก็มีฝดเยอะนะครับปีที่แล้วไม่เยอะครับปีนี้เยอะมาก นี่นะครับฝดผักหวานป่า ก็จะมียอดนะครับ ปีนี้ก็ ที่ผมนับดูเนี่ยก็ประมาณสัก20กว่าต้นนะครับ ที่ออกฝดนะครับ เพื่อนๆที่ สั่งจองเม็ดพันธุ์ผักหวานป่าของไร่เรานะครับก็ จะส่งเหมือนเดิมนะครับเหมือนทุกๆปีนะครับก็ เดือนปลายเดือนเมษาครับแล้วก็พฤษภานะฮะ นะครับเยอะมากครับ ดูว่าต้นนี้จะติดผลเท่าไหร่ปีที่แล้วก็ ออกไม่ถึง10ต้นนะครับก็ได้ประมาณ10กว่าโลครับสำหรับผักหวานป่าที่ปลูกด้วยเมล็ดอายุ5ปีกว่าตอนนี้เขาก็6ปีกว่านะครับ ครับต้นหนึ่งครับที่ออกผลนะครับ อันนี้ก็ลิใบเก็บยอดนะครับ แล้วก็จะเกิดฝนตามมาตามฤดูกาลเขาครับ ชอบนะครับ ในการ กินผักหวานป่านะครับชอบอยากจะปลูกผักหวานป่านะครับปลูกไผ่ก็แวะเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับไร่สุขสวัสดิ์เราได้นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เราจะมีผักหวานป่าอยู่3โซนนะให้เพื่อนได้เรียนรู้กันนะครับโซน3ปีกว่านะฮะแล้วก็โซน6ปีนะฮะแล้วก็โซน8ปีนะครับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับทักทายกันนะครับ เช้า วันอังคารที่9ครับสวัสดีครับ